ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงนะคะ ถ้าเราจะไม่ใช้คำว่าธรรมะ ก็หมายความถึงสิ่งที่มีจริงในขณะนั้นคือเห็น หรือในขณะนี้ก็เห็นอย่างนี้แหละ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้จึงได้ทรงแสดงว่าเห็นไม่ใช่เรา เห็นเป็นสิ่งที่มีจริง ชั่วขณะที่เกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับไป เพื่อที่จะละคลายความติดข้อง ความไม่รู้ แล้วก็ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นแต่ละคำนะคะต้องรู้จุดประสงค์ว่าเพื่อเข้าใจถูกต้องว่าเป็นธรรมะ และโดยเฉพาะนะคะ ธรรมะมีตลอดเวลา แต่ไม่รู้ตลอดเวลา จนกว่าจะได้ฟังพระธรรมจึงรู้ว่าที่ไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยค่ะ เป็นธรรมะทั้งหมด ไม่ต้องไปหาธรรมะที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นจิตหรือเจตสิกหรือรูปนะคะ กำลังมีเดี๋ยวนี้ พร้อมที่จะให้ค่อยๆเข้าใจขึ้น เพื่อที่จะถึงวันหนึ่ง ซึ่งมีความเข้าใจชัดเจน มั่นคง ว่าไม่ใช่เราเลยสักอย่างเดียว เพราะฉะนั้นลักษณะของจิตไม่ว่าจะเป็นสภาพซึ่งเป็นธาตุรู้ เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้นะคะ แล้วก็มีกิจ แล้วก็มีอาการปรากฏ มีเหตุใกล้ให้เกิด ก็ขณะที่เข้าใจว่าเป็นธรรมะ ค่อยๆเข้าใจขึ้นนะคะ แล้วลักษณะนั้นก็จะปรากฏ การศึกษาธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้สภาพธรรมะโดยละเอียดยิ่งโดยประการทั้งปวง ทรงแสดง เพราะว่าพระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว แต่เราเนี่ยค่ะยังไม่ได้รู้เลย ยังไม่ได้เข้าใจธรรมะเลย ยังไม่ได้เข้าใจเห็นได้ยินทุกอย่างในชีวิตประจำวันว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แต่ละหนึ่งแล้วนะคะ ก็แล้วแต่ว่าขณะนั้นนะคะ รู้ในกิจหรือรู้ในลักษณะที่ปรากฏ อาการที่ปรากฏ อย่างจิตนี่นะคะ เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏ ก็เดี๋ยวนี้ ธรรมดาอย่างนี้ ไม่ผิดปกติ ถ้าสามารถที่จะรู้ว่านี่แหละคือธาตุชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งกำลังเห็นปกติ อย่างเดี๋ยวนี้เลย เป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นอาการปรากฏของจิตนะคะ ก็คือการเกิดดับสืบต่อ ถ้าจิตหนึ่งขณะเกิดแล้วดับไป และไม่มีจิตขณะต่อไปเกิดขึ้น ไม่มีทางที่จะเข้าใจว่าธาตุรู้ที่กำลังเห็นบ้าง ได้ยินบ้าง เป็นธรรมะซึ่งไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นแม้ว่าจิตจะเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้ง สิ่งที่กำลังปรากฏ ก็มีการเกิดดับสืบต่อ มีอาการปรากฏให้รู้ว่ามีจิต ถ้าไม่มีการเกิดดับสืบต่อ ก็ไม่รู้ว่ามีจิต และสำหรับเหตุใกล้ที่จะให้เกิดจิตและเจตสิก เหตุใกล้ที่จะทำให้เกิดจิตนะคะ ก็คือเจตสิก ซึ่งแยกกันไม่ออกเลย ถ้า เจตสิกไม่เกิดจิตก็เกิดไม่ได้ ถ้าจิตไม่เกิดเจตสิกก็เกิดไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ใครรู้คะกำลังเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะคือฟังจนกระทั่งเข้าใจขึ้น ฟังบ่อยเท่าไหร่นะคะซ้ำเท่าไหร่ ก็เพื่อที่จะให้เริ่ม ค่อยๆเข้าใจถูกต้องเพราะว่าเคยยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรามานานมากนะคะด้วยความไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่จะรู้ความจริงก็ต้องอาศัยกาลเวลา ที่ประมาณไม่ได้แล้วแต่ว่าปัญญาพร้อมที่จะเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ
กราบท่านอาจารย์ครับ ถ้ากล่าวถึงจิตก็โดยลักษณะของจิตคือเป็นสภาพธรรมะที่รู้แจ้งอารมณ์ แต่ว่าเจตสิกครับท่านอาจารย์ก็มีความต่างๆกันออกเป็นประเภทต่างๆ และที่จะกล่าวว่าการที่จะรู้ลักษณะ ของธรรมะก็ต่อเมื่อรู้ว่าไม่ใช่ตัวเรา อย่างเช่นถ้ากล่าวถึงเจตสิกหนึ่งคือผัสสะเจตสิกครับท่านอาจารย์ก็กล่าวถึงว่ามีการกระทบอารมณ์เป็นลักษณะ ซึ่งถ้ากล่าวถึงผัสสะนี่ครับก็ประกอบกับจิตทุกประเภท ไม่ว่าจะ จิตประเภทใดก็ตาม ถ้ากล่าวถึงการเห็นเนี่ยการที่จะรู้เข้าใจลักษณะของผัสสะคืออย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะก็จงใจอีกแล้ว ที่จะเข้าใจผัสสะนะคะเป็นเรื่องของธรรมะซึ่งจะต้องเป็นอนัตตาตลอดไป ถ้าเป็นเรานะคะก็มีแต่การอยากหรือต้องการจะรู้ตรงนั้นตรงนี้ซึ่งความต้องการไม่สามารถที่จะทำให้รู้ได้เลย ด้วยเหตุนี้นะคะฟังที่ลืมไม่ได้คือธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ตั้งแต่คำแรกนะคะถึงที่สุดด้วยความเข้าใจว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะเพราะฉะนั้นหนทางนี้ค่ะเป็นหนทางของอนัตตาหมายความว่าไม่มีเราที่จะกะเกณฑ์หรือที่อยากจะรู้ตรงนั้นตรงนี้นะคะแต่ฟังให้เข้าใจ อย่างเช่นคำว่าผัสสะนี่ค่ะ เป็นภาษาบาลี นะคะหมายความถึงเจตสิกที่กระทบ สิ่งที่กำลังปรากฏ เกิดพร้อมจิต รู้สิ่งเดียวกับจิตดับพร้อมจิต มีเหตุใกล้ ของผัสสะนะคะถ้าไม่มีตา ผัสสะก็เกิดไม่ได้นี่ก็เป็นความละเอียดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยค่ะเป็นเรื่องจริง ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าเริ่มเข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะคะในขณะที่ฟังธรรมะจนจบเนี่ยก็จะรู้ได้ว่าเข้าใจขึ้น ไม่มากนะคะแต่ก็ได้ฟังบ่อยๆว่าเป็นธรรมะแต่ความเข้าใจจริงๆกว่าจะไป ลบล้างการที่เคยไม่เข้าใจมาก่อนและการยึดถือเนี่ยก็ยากเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลืมคำเมื่อกี้นี้นะคะจิตและเจตสิกอาศัยกันและกันเกิดขึ้นถ้าเจตสิกไม่เกิดจิตก็เกิดไม่ได้ หรือ ถ้าจิตไม่เกิดเจตสิกก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นขณะนี้นะคะได้ยินเสียง ได้ยินเป็นจิต มีผัสสะเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะขณะนั้นนะคะที่กำลังได้ยินผัสสะกระทบเสียงแล้ว พร้อมกับจิตที่รู้ เกิดพร้อมกันดับพร้อมกันสภาพธรรมะหนึ่งนะคะกระทบ อารมณ์สภาพธรรมะที่เกิดพร้อมกันกับสภาพกระทบนั้นก็รู้อารมณ์ที่ผัสสะกระทบ แยกกันไม่ได้เลย ขณะที่แข็งปรากฏนะคะจิตและเจตสิกเกิดขึ้นรู้แข็ง ผัสสะกระทบแข็งจิตที่เกิดพร้อมผัสสะรู้แข็ง แล้วจะแยกยังไง เพราะฉะนั้นฟังให้เข้าใจนะคะเพื่อที่จะค่อยๆเข้าใจในขั้นการฟังว่าไม่มีเราแต่เป็นธรรมะทั้งหมดเป็นธรรมะทั้งหมด ทุกวันฟังอย่างนี้นะคะจนกว่าจะเข้าใจไม่ว่าได้ยินคำว่าผัสสะก็รู้ว่าทันทีที่แข็งปรากฏนะคะผัสสะกระทบแล้วจิตรู้แล้วแข็งดับแล้ว ทุกอย่างดับหมด เพียงแต่ว่า รูปเนี่ยค่ะดับช้ากว่าจิตนะคะรูปรูปหนึ่งจะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะและรูปรูปนั้นดับไปแต่จะปรากฏไหมคะ17ขณะ เพราะฉะนั้นในขณะที่ผัสสะกระทบแข็ง รู้แข็งขณะนั้นต้องมีไม่อย่างนั้นแข็งก็ปรากฏไม่ได้แต่ให้รู้ว่าในขณะที่แข็งปรากฏเนี่ยค่ะผัสสะกระทบและจิตที่เกิดพร้อมผัสสะก็รู้ สภาพเจตสิกอื่นซึ่งเกิดพร้อมกับสภาพจิตที่รู้แข็งนะคะก็รู้แข็งอย่างเดียวกันแต่ทำหน้าที่ต่างกัน เช่นผัสสะเจตสิกเป็นหนึ่งในเจตสิก52จิตรู้สิ่งที่ผัสสะกระทบเพราะเกิดพร้อมกันสัญญาเจตสิกซึ่งเป็นสภาพจำนะคะจำทันที พร้อมกันหมดเลยนะคะจิตดับพร้อมเจตสิกแล้วก็ไม่กลับมาอีกและรูปก็เกิดดับเร็วมากแต่ว่าช้ากว่าจิตเพราะว่าจิตเกิดดับ17ขณะรูปรูปหนึ่งดับให้เข้าใจ เพื่อที่จะค่อยๆคลายความไม่รู้นะคะกว่าจะเบาบางจากการที่สามารถจะเกิด การเข้าใจลักษณะของสิ่งที่ปรากฏซึ่งไม่ใช่เราแต่เป็นสภาพซึ่งเป็นสติและสัมปชัญญะ ซึ่งเกิดจากการฟังเข้าใจแล้วนะคะ ก็มีบ้างนะคะแต่ว่าไม่ต้องหวังไม่มีเลยชาตินี้ก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรคะเพราะชาตินี้ฟังเข้าใจแล้วมาก ถ้ายังอยากจะเข้าใจก็ขณะนั้นก็ช้าไปอีก เพราะฉะนั้นชาตินี้จะไม่เข้าใจเลยหรือว่าเข้าใจบ้างนะคะหรือว่าเข้าใจมากก็เป็นธรรมะ ข้อสำคัญที่สุดคือไม่ใช่เรา